What's body gotta do?
เอาละฮะก็สวัสดีทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับวันนี้ผมก็ จะมาสุ่มกาชานะครับซึ่งจะมีตัวมาใหม่นะครับก็จากการ์ตูนดังนะครับยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับ จะเป็นไงนะครับก็ไปชมกันได้เลยนะครับผมก็จะมาสุ่ม สัก300 รูบี้พอนะครับแล้วก็จะเก็บไว้สุ่มเกียร์อีกนะครับ ไปแล้วครับ เราก็จะทำ อะไรสักนิดนึงนะครับก็เห็นเพื่อนๆเขาทำกันเยอะนะครับ เอาละครับ1 2 3เริ่มเลยครับ ซึ่งก็อยากได้ตัวใหม่มากนะครับเห็นเขาว่า skill โหดอะไรอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ตึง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 6ตัวนะครับตัวแรกครับ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ เดนิสรถขนแตงโมนะฮะเดนิสรถขนแตงโมนะครับ ดาวนะครับซึ่ง เหมือนเคยครับเดือนที่แล้วไม่ได้นะครับมาได้เดือนนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ โอ้โหตัวนี้ก็บราวผู้พิทักษ์นะครับก็ได้แล้วนะครับบราวผู้พิทักษ์6ดาวอันตรานะครับใครที่ยังไม่มีกองหน้าครับตัวนี้สุดยอดมากเลยนะครับก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับตัวที่3นะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย what the fuck Hash Link Honey นะฮะ โอ้โหมันกากมากเลยนะฮะตัวต่อไปครับ โอ้ เจมนักแสดงตัวร้าย กากนะ แล้วก็โอ้ยนี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวนี้รถขนมะนาวนะครับ อันตรานะครับอันตราโอ้โหสุดยอดมากครับ ผมเพิ่งได้นะครับอันตรานะครับเดือนที่แล้วคือไม่ได้นะครับชอบมาได้เดือนนี้ตลอดเลยนะครับ ดีครับเป็นตัวชนที่ดีมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าที่อยากได้นี่ก็คือโคนันมากกว่านะฮะ ต่อไปครับ โอ้ย หมดคำจะบรรยายนะครับอันตราบาวนะฮะ ตัวสุดท้ายแล้วมั้งครับเนี่ย ไปกันเลยครับตัวสุดท้าย ของโคนันครับโอ้โห บอสสวมหน้ากากนะฮะ ก็ไม่ได้นะครับโคนันตัวใหม่นะครับ อะไรเนี่ยได้แต่ตัวเก่าๆนะครับผมก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย การ์ดหรือใบอะไรเนี่ยแหละครับผมก็จะใช้สัก5ครั้งนะครับเพราะว่ามันมี9ใบนะฮะถ้ามันมี10ใบก็จะสุ่ม ให้ดูนะครับสัก2ครั้งนะครับอันนี้เอาครั้งเดียวก็พอแล้วครับ ไม่ต้องมีสูตรอะไรแล้วครับไปเลยครับเต็มเต็ม มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าไงครับ เย้ What the fuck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 
What the fuck?
อะไรเนี่ยอุลตร้าลีโอนาร์ด ตกลงเรื่องนี้จะไม่ให้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหรู้สึกตักเตือนใจมากเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าไม่ได้ตัวใหม่นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มีคำหยาบคายนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับใครที่ยังไม่ กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเจอกันครับ สวัสดีครับ